โอ้อีแก้ว โอ้ย สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า เจ้าหลังจากน้ำมาตะวาเนาะหญิงหนึ่งปามาเก็บบรรยากาศปรากฏว่า <laughs> ป่าบ่ค่อยมีเนาะเจ้าเนาะเนื่องจากตอนนี้น้ำมันใสเจ้า แต่วันนี้น้ำลดลงแล้วก็น้ำขุ่นค่อนข้างจะเสมอกันแล้วเนาะ หญิงหนึ่งลองยกพอแล้วมีป่าเจ้านี่ มีปลาสร้อยเข้ากำมูกำฝูงอยู่ นี่เนาะเดี๋ยวหญิงหนึ่งจะให้ดูแต่หญิงหนึ่งยกตะกี้เจ้า นี่ ที่ยกตะกี้เนี่ย โอ้ยพอได้อยู่เจ้านี่เดี๋ยวหนึ่งจะเก็บบรรยากาศให้พอสักกำเนาะเจ้าเนาะ เนื่องจากเสียดายเจ้าเวลาหันป่าเข้ากำมูกำฝูงไม่ได้เก็บบรรยากาศไปฝากท่านผู้ชมนะเจ้าเนาะ เจ้าบูเยอะเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันเจ้าวันนี้น่าจะม่วนเจ้า โอ้ปลาซิว ปลาซิวก็ตัวใหญ่ขนาดวันนี้ห้ามหลุดนะเฟ้ย นี่ปลาสร้อยเข้ากำมูกำฝูงม่วนขนาดนั้น สามฝูงสี่ฝูงแล้วอีกหนึ่งได้ ฝูงละสี่ห้าตัวเจ้า <laughs> มารุ่นพอเจ้าวันนี้อาจจะม่วนก็ได้เนาะ เก็บบรรยากาศให้พร้อมสักกำเจ้า ตัวเจ้า เป็นปลาสร้อยเนื้อนวลเจ้า วันนี้มีปลาสร้อยเนื้อนวลกับปลาซิวใหญ่เนาะ นี่ มานมันมาน กี้เข้ากำฝูงเจ้านี่ นึงว่าแล้วแต่ว่ามันมีป่าย้อน น้ำตัดนี่มันใสเจ้านี่ ป่ามากับตัดน้ำพุ่นตัดน้ำมาพุ่นเนาะ โอ้ยตัวใหญ่ออกไปเหียประมาณไปหน่อย โอ้ยปลาขาวหางแดง มันโดดไปสองสามเตือแล้วเจ้า ตัวมะเอี้ยนี่ ใส่งามขนาด โดดไปสองสามเตือแล้วเจ้า ยีนึกว่าเป็นปลานิลน้อยดูว่าปลาขาวหางแดงเนี่ยเจ้านี่ ใส่งามขนาด ปลานี่กินลำเจ้านี่ นี่เนาะเนื้อมันอร่อยเจ้าเนื้อมันมัน ห่าวแห้งกับได้ จะ กันแก้วจะฮักนะเจ้าเนาะ สองตัวสองตัว ดู คำตัว นี่น่าจะเป็นตะเพียนน้อยกว่านี้ เจ้า น้ำแห้งลงหน่อยแต่อย่างนึงมันกล้าลง น้ำลึกเจ้านี่ <laughs> แต่ว่าเป็นน้ำคันเนาะ ขนาดลงแค่หน่อง คันขนาดเจ้า น้ำมาใหม่เนาะมันจะคันเจ้านี่ สักกำเมื่อมันออกหัวใกล้ๆเจ้าก็ยก สะเตือนรอ รอเมินแก่ป่าโดดออกจำ ถ้ารอเมินก็จะได้นัก อาจจะได้เป็นฝูง แต่สะเตือก็เป็นตัวใหญ่โดดออกไปเนี้ย จะได้กับดีจ้ะนี่ <laughs> อาศัยฟุกเอาเนาะ กับตัวก็ยังดีเจ้า ทำได้เก็บบรรยากาศให้พอนี่เสียดายขนาดเจ้านี่ <laughs> เกือบจะบะทายทำแล้วเนาะ มาร้องพอก่อนมันไม่ป่ากออีเจ้า คลิปแต่ว่าที่ทายทำเพราะว่า บ่มีคลิปจะอัพโหลดให้ลงให้ดูแล้วเนาะเพราะว่าอยู่นึงหยุดไปหลายวันเจ้า ก็เลยต้องเก็บบรรยากาศให้พอเห็นหน่อย เห็นมันเข้ากับตัวให้แตะ ตอนมาท้ายทำเข้าเป็นฝูงเป็นหมู่ แต่ก็ยังดีกว่าบ่เข้านะเจ้าเนาะแต่ว่านี่บ่มีป่าเลยเจ้าป่าน้อยบ่มีเลย กว่าจะได้กำตัวเนาะแต่ว่า เมินขนาด โอ้อีกแล้วมันมันมัน ปลานิลด้วยนี่ <laughs> ไซส์พอโอเค <laughs> มันมันมัน ใส่โอเคอยู่เจ้า พอถอดให้แมวได้อยู่ ถอดกรอบ ถอดกับน้ำพริกเจ้านี่เนี่ยแดดเดียวก็ได้ใส่นี่เจ้า มีเนื้อมีหนังอยู่เนาะ มันมันมัน โอ้โหไปขึ้นเลยนะ เออมีอยู่พอเหลือตัว สร้อยหัวกลมเจ้าตัวน้อยมาได้กระโดดเก่งขนาด เออหัว หัวหรือตัวน้อย <laughs> มันหลอด เวลาตั้งใจถ่ายคลิปอีกก็ขอสักสองสามโขงเด้อเข้าจำ น่าตื่นเต้นเลยเนาะ <laughs> ตอนบัถ่ายนี่เข้าเหมือนแต่หมุนว่ะ วันนี้แดดร้อนขนาดเจ้าฟ้าค่อนข้างเคลียร์เนาะ ตอนเช้าไอตอนกลางวันจะฟ้าเคลียร์เจ้าเมฆฝนจะมารวมตัวกันปุ๊บเนาะ ช่วงบ่ายๆเย็นๆเจ้านี่ เจ้ามาโดดสดๆซัดๆไปไหนหมด ปลาซิวอย่าหลุดนะเฟ้ย เฮ้ย <laughs> ตัวใหญ่ขนาด ปลาเริ่มทิ้งช่วงเจ้านี่ นี่เขาเป็นงูจะดีนะ นี่เริ่มกำตัวแล้วเจ้า โอ้ย <laughs> มันมันมันปลาบูเจ้านี่ มันเงียบเงียบเออ พอจะปิดคลิปแล้วเจ้านี่ปานทิ้งช่วงมาเป็นห้าเป็นห้าเนาะ เจ้า ปลาบู ใส่โอเคอยู่ พอถึงกับน้อยมาก โอ้ครบหิงเจ้านี่ นี่เนาะ มันมันมันเจ้า ออกไม่จำจะได้ก็ <laughs> ปากปกป้อม สามสี่ตัวเจ้านี่เขาลงปืนหมด เข้าก่อน จะออกก็ โอ้ กำดีเจ้าแกะก่อน ตั้งแต่ถ่ายคลิปนี้บ่เข้าฝูงใหญ่ๆให้อยู่นึงเลยเนาะ เอานี่เจ้าให้ดูบรรยากาศตังบน <laughs> สตูดิโอหญิงหนึ่ง เอ่อ ตะกี้เจ้าปลาลิมอุ้ยตัวยังใหญ่เลย ใหญ่ตัวแขนน่ะเป็นโลป่ะเนาะเจ้านี่โลโลปลายป่ะเนาะ มันโดดจากมุมนี่เจ้าข้างๆกระชังหญิงหนึ่งนี่ โอ้โตโดดป้นขาจำ อ่าขาหน้าหันน้อยเดี๋ยวบ่ได้เนาะ ตัวใหญ่ขนาดนี้นึงยกบตันเจ้าบ่ฮู้ตัวมันโดดมันไถไดียินเสียงป่าน้อยออกจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บนี่เนาะ นี่อันกระชังนี่เจ้ามันเลยโดด มันเลยมาแล้วกับนี่มันไถสะดุ้งอย่างหนึ่ง โอ้เสียดายขนาดเลย นี่ให้ดูบรรยากาศด้วยรอบเดี๋ยวหนึ่งจะปาไปดู แม่เป็นจอมเบ็ดเจ้านี่ ช่วงพักเนาะช่วงป่าพักเจ้าบ่ค่อยเข้าละ ไปพอแม่ประจอมเบ็ดได้ก็เจ้า
เพราะว่าแม่จะไปล่ะลองชมผมจำจ้ะ
เออได้เหรอ
เออได้ปลาสร้อยสักเช้าเนี่ย
แก มันไถมาหลองมาแรงไง
เออได้ปลานิ้นเนี่ย
ดู
สี่โมงปลายแม่ก็ปิกล่ะ
แก ป่าไทยลองมาแรง
แม่เนาะจะนี่น้ำแห้งอ่ะเนาะ
เออ เจ้า
ได้อยู่
เมื่อกี้ปลาลิมตัวใหญ่ใหญ่โดดออกจำลูกอ่ะ
เออได้ยินเด้อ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 อยู่นี่
เออ ปัดโทษตัวใหญ่หมอกแขนลูกเนี่ยนี่เป็นโลโลปลายปะเนาะตัวน่ะ
เออ โอ้
มันอันมาหิมหิมมันหิมขอบตีน้องยืนนั่นน่ะ
เออ
แล้วกำนี่อัน มันถ่ายจากสะดุ้งน้องไง
อืม
ปุ่งข้ามอันขาหน้าจำไปเหี่ยวอะ
โอ้
โยกตาจะกระมูหันกระก้น <laughs> เออเสียดายขนาดตัวใหญ่ขนาด
ได้อะได้
ตั้งแต่ไม่ยกจำกำลังหันปลาลิมเนี่ยนี่หมายนี่นะ
เพราะนั่นแม่ได้สวมพ่อใหญ่
กะ
ว่าอืมปริมน้ำ
เออถ้าจอมเบ็ดได้กะ
แหงกับปลาซิวนั่นเนาะมัน
<laughs> ฟังเพลงตัวเนาะ
เออ
สุนทรี ยำ แม่ยกน้ำแข็งงั้นเขาดู
มีมได้หนักหน่อยเดียว อืม
อ๋อโอเคอยู่แกง่อม
อืมงั้นเนาะ
อืม
อืม
เออโอเคอยู่โอ้นั่นเอาโอเคโอ้ปอเออปอวะ
โอ้ยมึงกำ
กวนแม่เป็น อันก๋วยเตี๋ยวมาพออันหม้อกับปากกายกของเพิ่นสักที <laughs> ไม่ยำเป็นไหนๆวางก็วางก็กินวางก็กินแล้วเจ้านี่
ลากได้ปลามายังเดี๋ยวเนี่ยปลา
ปลานิ่นปลาสร้อยนะเจ้าแต่ว่ามันมีปลาสร้อยเลย
เออปลาสร้อย ปลาสร้อยน้อยเล่นเบ็ดเห็นไหมท่านี้เนี่ย
แก อ๋อเออมะเอี้ยมะเอี้ยตัวมาเข้าจำน้องนะ แต่เจ้าเข้าเป็นมูกะมันกล้องถ่ายคลิป เอ๊เข้ากำตัวสองตัวน้องก็เลยยั่งพักคลิปอีกอะ
อืม
กล้องตากแดดเจ้า <laughs> ก็เลยยั่งก่อนแดดร้อนขนาดนั้นเนี่ย
เออเขาอยู่นี่เป็นไงเนาะ
นั่งอยู่ตั้งนอกแดดร้อนนั่นแม่
ล่องว่า
น้องมาลงน้ำแต่ว่าขนาดลงน้ำน้อยเดียวก็คัน
อืม
กูเตือได้ปะนี้น้องก็ลงกลางน้ำบอกอะ
ตัว ตัวน้อยมันซ้ำอ่ะ
นะโอ้ยนะเอ้ย
แน่น้ำคือติดอีกอ่ะ มันตัวน้อยอ่ะ
อืม พอเบ็ดแม่เป็นขอน้อยนะเจ้าเบ็ดปลาซิว
ขอน้อยดีกว่า
อันอืม ต้องใจขอน้อยๆเจ้าขอใหญ่มัน มาเกาะปาก ปลาซิวตัวจัดใหญ่เข้าจำน้องนะ
อืม
ยืนตากแดดมือนก็ง่อมมาเยี่ยมแม่แม่ก็ม้อยใช่จะกินม่วนว่านี่มีปลาสร้อยปลาเสยกะ
มันกินมัน
ลงใหญ่มุงมาหรอโอ้ก็งุยอยู่นะแม่ป่าเนาะ ดูของมันออกขั้น
ถ้ากินข้าวล่ะ
เออไม่อยากสักหน่อยเจ้า
แม่มันกินข้าวง่ายเนี่ย
มันกินข้าวไงกินข้าวแหละกินเลย
แม่ กินแล้วแม่เดี๋ยวสิบเอ็ดโมงป่ายแล้ว
กินละ อืม
เดี๋ยวเสี่ยงหัวอ่ะ
อืม จ้างกินขนาดแต่
มันจ้างกินแต่
มาจอมตึงวันมันก็จ้างกินตึงวันแหละ โอ้เสียดายปลาลิมตะกี้หรอ
ถ้า เมื่อกี้ก็เอาเบ็ดใหญ่ลงนี่กำลากมันยังไปปุ๊บ
อืม กะ
อืมบัดติด
เออเฮ้อเฮ้อปูแน่อันน่ะ
ปู
กล้องก็ว่าอย่าง มาเยี่ยมปรากฏท่านแม่
อืมเนี่ย
แล่ตัวใหญ่อยู่แล้วแม่
ตัวนั้นตัวนี้ตัวใหญ่
ตัวโอเคอยู่เนาะ
อืม
ไงล่ะ <laughs> ตัวเข้าจับน้องเปลือ <laughs>
อันนี้ถ้ากินเบ็ดน้อยนะ
เข้าจับมันตึ้งมีตัวใหญ่
ยังพอขำมันเนาะเอาคีบขึ้นหาแค่เบ็ดอันนี้เนาะ
เออ
มันตากแดดมันหมดอายุแล้วกันเนาะ
เออแม่นอะถ้าจะแม่นอะ
อืม ถ้าเป็นปลาซิวใหญ่เนี่ยมันจุ่มลงเลยช้ำแน่ๆๆมันจะจุ่มเลย อันนี้มันเป็นปลาซิวน้อยอ่ะ
อืม
มันแก
เออไปละไปละไปละนั่นปลาสร้อย
น่ะ นั่นเป็นปลาสร้อยนะ
ปลาสร้อยปลาสร้อยนะแม่
อันนี้ยังว่าตัวใหญ่นี่ได้ตัวใหญ่นี่
นี่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวอีโอเคอยู่เนาะแม่เนาะ
อืมนี่มัน
โอ้หันหัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย กว่าจะได้ สำนกนกเล็กเล็กมันนะ หัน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 เอามา
น่ะอันว่า มามาเข้าใจแล้ว
ปูโอ้ยเอ้ย
น่ะมันซ้ำอยู่ข้างหน้ามันเล่นอยู่ข้างในอ่ะ ถ้ามันขึ้นบนเขา
ปู
ถ้าเขาสำนึกไม่เขายกก็มันติดอ่ะถ้ามันจมผิวแล้วอย่างยกมันติดอ่ะ
ถ้าแต่ขอมันแบบปีนเกาะปากมันสักกำเนาะ
อืม นั่นอย่างนะ
นั่นแน่ปลาสร้อยปลาสร้อยนี่แขนอยู่ใส่โอเคอยู่นี่ เออ
นั่น นี่ปลาซิวกับอันน่ะถ้าลงลงมานะต้นลงน้ำบน
สำลิงวะเนี่ย
เออ อืม ข้าห้องเหรอ
ก็ว่า
แม่น่ะนะ
แม่นว่าแม่
แม่น่ะเขาเล่นเขาเล่นกุ้นน่ะนี่เขาคุ้นอย่างนั้นน่ะ
เถอะ นี่มันมืดแต่นะถ้าเสียงไมโครได้เสียงไมโครมันให้จกห้องจกอย่างสักอย่างอะแปลงหนตั้งเหรอ
พี่น้องนะ เขาเนี่ยมันเขาจบอย่าง
ห้องมันกัน นั่นเนาะลายให้ก็เป็นหนตั้งแล้วนี่ เป็นหนตั้งเป็นห้องนะมาล่างจกบ่อปามใจแค่
โอ้ปลาเขาจกแล้วนะ
แปลงห้องเมืองห้องตั้งเตี้ยวก็ กินแน่กินแน่ตัวนี้
นั่งปูมา
มาใจ ปลาสร้อย <laughs> แห่
ไปทางใดกูไปปูอ่ะ
ไก่ปูกับปลาแก้วแล้วเนาะ
อืมปลาแก้วทำมีเว้ย
<laughs> เนาะ
กิน
เข้าจำตัวจัดใหญ่จัดใหญ่อะ
ฉันยี่อย่างมาหูถามอีเพียวอ่ะ
วางก็กินวางมันลุ่มใส่ลุ่มใส่เลยเจ้าแล้วแต่เขาจะควิดได้ก่อนนะ
มันลุ่มใจแล้ว
ตัวได้จะกราบ <laughs> จอมเบ็ดนี่ก็ม่วนอยู่ ตั้งแต่หนึ่งยกจำนะเจ้าเลยสวะเบ็ดมาก่อนก็หุ่มจอมเบ็ดอยู่นะ <laughs> เมื่อก่อนโธ่จอมเบ็ดม่วน
อืม
รู้สึกว่าตัวเก่าจะมานอยู่นะ <laughs> ตอนตอนมาก่อนนะ เสียมได้จอมเมือนรู้สึกว่าใจห้อนเจ้า
ย่ำตกยามาเนาะ
<coughs> เจ้ายามตกจำมันเลยใจห้อนได้เหี่ย หัน
ปลาซิวเนี่ย
อืมเนี่ยปลาซิวเนี่ยปลาสตูบปลาสตูบ
อันนี้
เข้ากำสองอยู่กำแหลกปลาอุ้ยตัวใหญ่แหน่แม่
เออเห็นอย่าง ขนาดมันจุ่มแล้วอ่ะ
อืม บล่างปลาอันนิ้นใหญ่ปากมันหนา
<laughs> ถ้าปนี้มันจีปนี้มัน
แก
อันแรกๆแล้วมันจุ่มผิวเลยอ่ะ
เนาะ
อืม มันจุ่มอย่างกระปูนะอย่างกระปูกินนะ
อืม
นี่ก็ตีความหมายว่ามีแล้วก็เยอะ
เนาะ
ดักแซ่บอ่ะ
น่ะ <laughs>
อืม น้องหมูเดียวกันนะทาง มึงไปจอมเบ็ดที่ไหนเออหาไปจอมไปเยี่ยมเนี่ยหาอาหารไปให้ป่าใหญ่เนาะ <laughs> อยากอะมันได้อะเนาะ อาหารไปให้ป่าตุ้นน้ำมาเยอะอีก
ซอยเนาะกินระแวงนี่เนาะ กินไปกินดีจ้ะนี่เนาะ
หมดอะไร
อืม
ถ้าเขาเกี่ยวเขาอ่อนนะปวดห้องอยากติโกหงติกามาป่าซิวน้อยนะ จักนึกพูดแถวกรุงเทพนะก็เขารู้นะ
โอ้
อืมนั่นน่ะปลาซิวน่ะ
อดตัว หลากเร็วปะตัว
ตัวได้สี่เม็ดแล้วนะปลาซิวนะ
กะ
อืม
โอ้สี่เมตรกันหลายอยู่นะเนาะ
สี่เม็ดเอาปลานั่นสาวตัวปลานิ้นเนี่ยสองตัว
อืม
ปลาสะเด็ดสามตัว
อืม
เนี่ยนะที่มันจะจมแล้วมันจมอ่ะ
อืม
มันเงี้ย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 นกินเยื่อแฮะเนาะ
อืม
กันเดี๋ยวก็เยื่อมันมีให้มันจ้ะจมมันก็ไม่จมอ่ะ
อืมหมดเลย
อืม
<laughs> ปะเดี๋ยวน้องไปรุ่นจำน้องก่อน
เออ
เจ้า เจ้านี่เจ้าพอบัไทยดู ปลาสร้อยกับปลาขาวหางแดงเจ้านี่ โอ้ยมุมกล้องต้องไว้มุมนี่มั้งแล้วเจ้า นี่เนาะ นี่ <laughs> อัน แดดเจ้า แดดสองกล้อง ได้อย่างไทยทำก่อน กล้องตากแดดเจ้านี่ ช็อตนี่เสียดายขนาด เสียดายช็อตปลาลิมเจ้าเนาะ นี่เจ้าดู ปลาตะเพียนปลาปลาขาวอีไทย ปลาสร้อยมนปลาขาวหางแดงทุกยี่ห้อ มันมันมัน ถ่ายมุมนี่มันตึงบานแต่แต่เนาะเจ้าเนาะ อุตส่าห์ยกก้นจำที่มีป่า <laughs> พ่อก็ยังหันเจ้านี่ โอ้เสียดาย ฟังตั้งนี่อยากจะฮือหันเมื่อกี้ลืมถ่ายพอเนาะดินแข็งขนาดเจ้าปักไม่ปักอันนี้บลงเนาะ ปักกล้องมาได้ อันเอากล้องมัดกับจ้องเจ้าเลยเอาไว้ฟังนี่เพื่อกันแดดเจ้านี่ หอมสักช็อต เนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้ที่เตือนนะเขาน่ะ แดดหล่มลงแล้วเจ้าจะปลาเก็บบรรยากาศสักกำเนาะ ป่าเริ่มทิ้งช่วงห่างพองแล้วเจ้า อ่าแต่ก็ยังพอมีรุ่นเป็นเตืออยู่เนาะ มันมาเป็นหาเจ้านี่ อีกมาไทยทำมาพร้อมสักกำเจ้านี่ เพื่อจะได้ช็อตเด็ดเอ็มเนาะ เอาไว้ฟังสายมือตึงดีแท้เจ้ามหันป่า มหันอย่างเนาะมันบัฒนัดเจ้านี่ ยังบังกล้องหมด มารุ่นกันสักกำเจ้า เสียงฟ้าห้องมาจากตังแม่สายพุ่นเจ้านี่ หันเมฆฝนละ ทะมึนมาเชียว กองฝนเอ้ยฟ้าเริ่มห้อง ป่าเริ่มหายเจ้านี่ ขอตัวใหญ่ๆส่งเลย ได้ทุกอย่าง บีบนี่ให้กินออกก่อน ปลาเริ่มค่อยมาแล้วเจ้า สลัด ดูสายที่นี้ออก เสียงไปไงออก น่าจะข้างๆอย่างนี้นะเจ้า ปลาสลัดตัวใหญ่นะลูก ฝนใกล้จะตกป่าบ่ค่อยหล่องแล้วเจ้านี่ นี่นะถ้ามันตกผ่านไปเหี่ยก็ดีเจ้า แต่ว่ามันตกเตื่อยอะป่าบ่ค่อยหล่องเจ้า โอ้ปลากด ได้ตัวที่สองแล้วเจ้าปลากด โอ้โอ้โอ้ ปักมือ ตัวเนี้ย <laughs> เข้า ฝูงใหญ่ๆให้พอสักสองสามฝูงล้อ เวลาเข้าก็ไม่ได้ไทย เวลาตั้งใจไทยก็บ่เข้า ติดที่นี่ ตัวป้อมปอกล็อก ปลาออกตัดคันเจ้า ตัวใบตัวบอด มาเถอะ มาแต่เออมาแต่เนี่ยได้วะ <laughs> นี่มีปลาขาวหางแดงนักเจ้านี่ ถือว่านักกว่ากูเตือนะกูเตือบ่ค่อยมีบ่ค่อยหัน จะมาเป็นกระป๋าปกป้อม นี่ปลาสไต โอ้ยลงมาตกน้ำจม ตอนบัไทยนี่เข้าเจ้านี่ ตอนนี้ก็ฝน มาตั้งในสายขลึงขลึงแล้วเจ้านี่ วันนี้ปอมีป่าอยู่เจ้าแต่ช่วงมันพักยกกับพักเหมือนขนาดเนาะ พอกำตัวสองตัวเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยว้าว ตะกี้ก็ได้นะได้กำสองก็มี ตอนช่วงพักเครื่อง <laughs> พักกองเนาะ ปลาสร้อยนวลเนี่ย เจ้า ตะกี้ได้ปลาตะเพียนอย่างนี้ตัวเนาะ พอกำสองเนี่ยปลาตะเพียนตัวใบใหญ่เจ้า มันกระโปม่วนพ่อยีนึงกลับมาไทย คิดว่ารอจังหวะป่าขึ้นป่าหล่องเนี่ยเนาะ คิดว่าแมลงช่วงแรงป่าอาจจะหล่องจะขึ้นก็ได้ โอ้โหมันจะหล่องหรือจะขึ้นเนาะ ที่คิดว่ามันน่าจะมีช่วงเย็นเพราะแต่ว่านี่ป่ามาช่วงแรงเจ้านี่ แม่จะเป็นจอมเบสเป็นบอกเนาะ วันนี้เลยอดสละยืนแหม ยีหนึ่งทายทั้งวันเจ้าแต่เจ้าทายกดทายกับกดลบกดทายกดลบอยู่น้องมันป่านบักเข้าเจ้า เต๋อป่าปกป้อมป่าซ้อยเข้ากำตัวสองตัวอย่างนึงกับกดลบฝั่งหมดเจ้านี่ อันมันจะยาวเกินเนาะคลิปอะ กะจับจังว่าเป็นช็อตเป็นมูเป็นฟูงเข้ามากับนักๆมันก็เข้าเจ้า ยกแสวยกแสวเนี่ย เนี่ยยังแต่เจ้าตัวเองนึงกดลบฝัง เพราะคือว่าอีกนึงจะทายทั้งวันเนาะนี่เนาะ กับซ้ำเข้าเป็นฝูงของอีนึงเลยเจ้าเวลาเข้า ทายไอ้ก็ไม่ได้ทายให้พอ <laughs> เดี๋ยวเอาสักกำ เจ้าเสียงฟ้าห้อง ไก่เข้ามาแล้ว ได้อยู่โอ้โอ้ไปเห็นตัวหันสองตัวได้แต่ โอ้สักฝูงเตอจะปิดคลิปแล้วนี่ เข้ากล้องงามๆสักฝูงเตอะ เจ้าอีกหนึ่งยอมแพ้ละเดี๋ยวอีกหนึ่งจะยกทรงไทยแล้วเจ้า <laughs> อ่ะยกทรงไทย โอ้โหกำลังมากำลังมา ได้ก็ <laughs> กี่ตัว ตัวเดียว เจ้าเจ้าขอบคุณทุกการรับชมนะเจ้าเนาะ ปลาสไตล์โอเคอยู่ เดี๋ยวไปรุ่นผลสรุป ท้ายคลิปหญิงหนึ่งเจ้าว่าจะได้นักกว่าวันนี้ เจ้านี่เจ้ามาดูผลสรุปของหญิงหนึ่ง อุ้ยเหมือนจะได้หนักเจ้านี่ <laughs> นี่เนาะ พอได้ม่วนอยู่เจ้าเสียดายปลาตัวใหญ่เอาไปไว้ตั้งหลุม เทป้อกันบ่มีอย่างเทใส่ป่าเจ้านี่ นี่เนาะ มันเข้าตลอดคืออยู่เจ้าแต่ว่ามันเข้ากับตัวสองตัวช่วงที่มันเข้าเป็นฝูงก็ อ่าบ่ค่อยเยอะนะเจ้าเนาะอย่างหนึ่งรอจนถึงช่วงค่ำก็บ่เข้าอย่างนึงก็เลยปิดก่อนเจ้าตอนนี้ก็ห้าโมงแรงละ นี่อันนี้ปลาบู ปลาสตูบกับปลานิลเจ้ามันไต่เตือไว้นี่ก่อนเนาะ เจ้าผลงานวันนี้ จุอย่างหนึ่งมีความหวังกำแรกนึกว่าจะม่วนขนาดนะวันนี้เนาะปลาสร้อยให้เข้ากำมูกำมู สรุปเป็นอย่างขาดสักกำแต่ก็เป็นอย่างเจ้าถือว่าได้ไปเก็บบรรยากาศมือพอเนาะ เจ้าสำหรับอ่าวิถีชีวิตแบบบ้านๆการยกยอถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนึ่งตัวนะเจ้าเนาะเป็นกำลังใจให้ตัว อ่าในการถ่ายทำอยากลำบากแสนเข็ญ <laughs> แต่ก็พยายามอ่าไปถ่ายทำให้ดูทุกวันเนาะเจ้าเนาะ เจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมเจ้า เดี๋ยวติดตามหญิงหนึ่งใหม่คลิปหน้าเจ้า